สวัสดีค่ะ ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะคะ ฟ้ากำลังมืดมาเลย เดี๋ยวนะ วันนี้เรามาเดินเซฟวันกัน มาส่งของด้วย แล้วก็จะพาเดินเซฟวันด้วยนะคะ ไปกัน มา อันนี้คือบรรยากาศเซฟวันตอนเย็นนะคะ
แม่ขอถือให้
แม่ค้ากำลังจัดร้าน
หนูอยากถือให้หน่อย
อ่ะถือดีๆ
มันเปลี่ยนกล้องไม่ได้หรอ
เปลี่ยนได้อยู่นะ
ไหนอะ
เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึง อันนี้แม่ถือให้ก่อนก็ได้
ไม่
เดี๋ยวเพิ่งอ่ะ เอ๊ะจริงๆมันน่าจะเปลี่ยนหน้าจอได้นะ
แม่ก็หยุดไง ไม่ใช่หรอ แม่ไม่หยุดอ่ะ
หืม
แม่ไม่หยุดอ่ะ แม่ไม่หยุดแล้วถ่ายใหม่
แต่ตอนแรกมันเปลี่ยน